ฝักบัว สายฝักบัวผมจะเดินบนฝ้าเลย ปิดฝ้าอะไรเรียบร้อย อันนี้ที่ผมตัดสองแบบนี้ เผื่อว่า ฝักบัวนั้นมีปัญหาก็สามารถเปิดตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องเปิดทั้งหมดทั้งแผงเลยเปิดเฉพาะอันนี้แล้วก็สามารถที่ ปรับปรุงแก้ไขข้างใน ข้างบนนะ ได้เลย เนี่ยสวิตช์ตัวนี้เนี่ยผมจะทำให้พอเราเข้าในห้องน้ำปั๊บ ไฟก็จะติดแล้วก็พัดลมดูดอากาศก็จะดูดออก ดูดกลิ่นออก พอ ไฟก็จะติดในกรณีที่ไฟสว่างแบบนี้ ไฟก็จะไม่ติด ในกรณีที่มืดไฟก็จะติด พอเราออกจากห้องน้ำปั๊บ ไฟก็จะดับแต่พัดลมจะไม่ดับ เพราะว่าพัดลมเนี่ยจะติด จะทำงานหลังจากที่เราออกในห้องน้ำจะทำงาน2 นาทีเพื่อที่จะดูดกลิ่นที่เรา ใช้ห้องน้ำอย่างเช่นเราปัสสาวะอุจจาระอะไรแล้วพัดลมตัวนี้ก็จะดูดภายใน2 นาที หลังจาก2 นาทีแล้วก็ พัดลมดูดอากาศก็จะดับอันนี้ผมจะทำ วงจรอัตโนมัติเดี๋ยวค่อยมาดูกัน